สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาอยู่กับ
ตุ๊ก Channel
แล้วก็ mungkron Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม4คนนะครับ
เหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็อยู่กับรายการ Minigame happy โอเค เดี๋ยวเราเล่นเลยแล้วกัน เพื่อการไม่เสียนาฬิกา
ไม่เสียเวลาไม่ใช่หรอ
เล่นอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ระเบิด3อัน
โอ้โหระเบิดนี่รู้สึกว่ามันจะยากมากเลยนะสำหรับพี่
ขับรถ1อัน รถถัง2อัน แล้วก็ขโมยเงิน มา <coughs>
ขโมยเงิน
ไปไปไป
ว้าวว้าว
อ้าวพี่มารับทำไม <laughs>
เอาสีม่วงเอาไปโอ้ย
เอ้า
ดูดิ
เรียบร้อย
อันนี้สีม่วง
ใช่สีม่วง
แพ้รอบแรกสงสัยจะแพ้ตลอด ถ้ารอบแรกชนะมันจะชนะเรื่อย
สีม่วงเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเพื่อน อ้าวนายมาหารับทำไม
อ่ะแล้วใครรับล่ะถ้าไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาไปเอาไป เรียบร้อย กะเวลาถูก
ไม่มีคะแนนนะ
มันนี่พี่นี้พี่ตู้จะแพ้อีกแล้วมั้ง
ถ้าเผื่อรอบแรก
<coughs>
ไม่ชนะก็รอบต่อไปก็ไม่ชนะ
เรียบร้อย
มาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่ะฮะเอามา
ไปไปนู่นเลยไปนู้นไปนู้น
อ่ะ เฮ้ย
นั่นนั่น
โอ้โห
ให้ม่วงไป ให้ม่วง
come on เอา
เอาให้ม่วงไปเดี๋ยวเรามาค่อยเอาคะแนนกัน
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เราเป็นพวกเดียวกันไหมฮะพี่ตุ๊ก
แล้วตอนนี้ใครจะรับล่ะถ้าไม่
<laughs> ให้คนรับไง ให้ผีรับ
มีได้เหรอมีเหรอโดนแน่เลย
เอามา <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
นั่นไม่เป็นไร
อย่างน้อยก็ได้คะแนนแล้วครับ
เอาคะแนนไว้ก่อน
อย่างน้อยก็นำไอ้ฟ้าแล้วกัน
ม่วงม่วงดูได้ไหน
เฮ้ยพี่ตูนเราเป็นพวกเดียวกันนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ระเบิดระเบิด
ระเบิดเถิดเทิงอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาไปเอาไปเอา
เอ้ยใจเย็นๆเราเป็นพวกเดียวกันนะฟ้าเราอ่ะ เฮ้ยโอ้ยตายแล้วไม่เป็นไร
เราโยนกันไปสองคน เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเธอเอาไป เอาไม่เอาไม่เอา ฉันจะสงสัยฉันจะแพ้อีกแล้ว
โอ้อะไรเดียว โอ้อะไรเดียพี่ตุ๊กชนะได้ไงเดียว โอ้รอบนี้ พี่ตุ๊กอาจจะฟุก
เท่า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 
พี่ตุ๊กอาจจะฟุกก็ได้นะ
น่าจะฟุกมากกว่า
เราเป็นผู้ประกาศบ๊ายบายเด้อ
ว้ายไปคนแรกเลย
อ้าวอยู่แล้วอ่ะชนะอีกแล้ว พี่ตุ๊กได้0 คะแนนไปที่เรียบร้อย
ไม่คะแนนไม่คะแนน อืม อืม
ผีอีกแล้ว เราเป็นผู้จัดการหน้าเอ้า
อืม น้ำม่วงไปแล้ว
เฮ้ยตายแล้วเราตายได้เลย
อืมอืมอืม
ไอ้ฟ้าอย่ามาทางเดียวกัน ค่ะอย่าเอ้ยทำไมไม่เอาพี่ตุ๊กก่อนเนี่ย
แน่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 ไม่ช่วยเลย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้10แล้ว
โอ้โหได้10แล้วนะเห็นไหมน่ะ ขนาดนั่นนะ
รถแข่ง
โอ้โหตายอันนี้ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> แหกโค้งหนึ่งที
อันนี้ จะไปก่อนแล้วมั้งเนี่ย
วันหนึ่งเรื่องคนสอง วันสองซับทราบแล้วไม่ค่อยจะเปลี่ยน จะพูดเนอร์ทำไมนี้ ใช่บอ ผมจะน็อกรอบพี่ตุ๊กแล้วเอ้ยอย่านั่นชนเขาอีก ตอนนี้พี่ตุ๊กเข้าที่สองนะฮะ
ไม่แน่ไม่แน่
ที่สอง
<laughs> อย่าพูดจะพูดจะพูด
อะไรโดนน็อกรอบไปแล้ว <coughs> อ้าว อะไรนี่เอ้าผม
หืม
เข้าไป3 รอบแล้วไม่ใช่เหรอเอ้า โอ้เกมมันบั๊กแล้วเนี่ย จิตตุเขาเคยทำมึนๆอยู่นะฮะตอนนี้
อืม อันนี้สีฟ้าขึ้นเข้าก่อนค่ะ
โอ้สีฟ้าเท่า ทำไมอยู่ดีๆสีฟ้าชนะเนี่ย พี่ตุ๊กได้8อันนี้ได้ 6
เท่าเดิม
เราเป็นผู้จัดการไม่ใช่เหรอพี่ตุ๊ก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพวกเดียวกันอีกแล้ว
เราเป็นเพื่อนกันฮะ ใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ไอตอนเวลาอย่างเงี้ยพวกเดียวกันนะไปแล้วนะพวกเดียวอ๋อไอที่สีแดงเนี่ยเหรอ
<laughs> เฮ้ย
เก็บกล่องสีแดงเนี่ยเหรอ
เก็บกล่องสีเนี่ยไอ้
อืมสีแดงเนี่ยนะ
ไม่ใช่สีแดง สีไอ้มีรูปไอ้เครื่องหมายคำถามอะ
อ๋ออ๋ออันนั้นได้ฮะ
สีเหลืองอะแล้วก็มีรูปเครื่องหมายคำถามอะคำถาม
อ๋อ
<coughs> พี่ตุ๊กจะโหลแล้วนะที่โหลอะ
แหม ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่
เฮ้ยโอ้ยอ้าวตอนนี้เลย พี่ตุ๊กเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
อีกแล้วอีกแล้วพวกเดียวกันเพื่อนเลยฮะเพื่อนทำเพื่อนอีกแล้วนะ
เราเป็น
นั่นน่ะว่าแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวเพื่อนทำเพื่อนนะ
เฮ้ย อยู่แล้วอย่างนั้นก็แบ่งคะแนนให้พี่ตุ๊ก2เลยนะ
อืม
ตอนนี้พี่ตุ๊กนำมาที่2แล้ว ผมจะ20แล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
มาขโมยเงินเอาเงินไปเก็บ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
เฮ้ยพี่ตุ๊กอย่าบังอย่าบัง
อืม
เป็นอาบังเหรอ
อ่า
เรียบร้อย โอ้ยโดนรถชนอีกแล้ว ว้ายตายแล้วพี่ตุ๊กยังไม่ได้สักอันเลย
เร็ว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 
ชึบ
ชื่อ
โอ้ย โอ้โหจะเก็บเงินเนี่ยฉันอาจจะได้เก็บ <laughs> เรียบร้อย แล้วจะมาเก็บให้ผมทำไมอ่ะ
แล้วจะได้คะแนนไหมเนี่ย
อย่า พี่ไม่เก็บเอ้ยพี่ไม่เอาของสีตัวเองแล้วทำไมนะผมทำไมอ้าวแบ่งคะแนนเฉย
เออลืม
รอบนี้ โอ้ใครชนะเนาะไม่อยากจะมองเลยครับ อยู่แล้ว
โอ้โห20
อยู่แล้วอะครับ ก็อยู่แล้วอยู่แล้ว
หมดแล้วมั้ง
ยังหมดแล้ว คิดยังไงบ้างครับที่คุณได้ที่2
ไม่ค่ะที่สก็ยังดีกว่าตกเป็นที่สี่
เอ้ยได้ที่ 3 แล้วคิดยังไงกับ mungkron ที่ได้20
อ๋อก็ดีใจด้วยนะคะ
ไม่ต้องดีใจ
ที่ทำคู่ต่อสู้ได้เยี่ยมมากเลยค่ะ
Very good
ดีมากอ้าวแล้วมันไปนะ
คือตอนนี้จบเกมเรียบร้อย
แล้วทำไมไม่เห็นมันขึ้น ดาวกระจายล่ะจ๊ะ
น่าขึ้นแล้ว
เนี่ย ปกติจะ
อ๋อพี่ตุ๊กไม่ได้คะแนน
อืมโอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
โอเคจบคลิปเลย
โอเค จ้ะ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ติดตามด้วยครับ
และโปรดติดตาม ด้วยนะคะ
ทั้งสองช่องเลย
ทั้งสองช่องค่ะ
แล้วก็ช่อง mungkron Channel ในร้านแล้วก็อะไรนะช่องตุก Channel THAILAND แล้วก็ช่องกองสตูดิโอด้วยนะ แล้วก็ช่อง mungkron สตูดิโอด้วยฮะมีหลายช่องเกินอ่ะช่องสำรองเยอะ แต่ช่องที่ดังที่สุดน่าจะเป็น mungkron Channel THAILAND ไม่ได้กด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค คลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากไปดูช่องพี่ตุ๊กก็
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ คอมเมนต์แล้วกันโอเค ช่องพี่ตุ๊ก yes บ๊ายบาย see you again อย่าลืม ไม่ต้องละขี้เกียจพูดละบ๊ายบายครับเจอกัน โอ้เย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  ยังแป๊บนึงปิดแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย